คลิปนี้นะครับผมจะมาสอนท่านผู้ชมในการดาวน์โหลด แล้วก็ติดตั้งเจ้าตัว CapCut PC กันเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะมีวิธีการดาวน์โหลด แล้วก็ติดตั้งยังไงบ้างง่ายๆ ไม่กี่ขั้นตอนตามผมมารับชมกันเลยดีกว่านะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับกดลิงก์เข้าไป ใต้ description นี้ก่อนนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าตาเว็บไซต์ของ CapCut ขึ้นมาให้นะครับ จากนั้นนะครับท่านผู้ชมสังเกตดูนะครับว่าตอนนี้จุดที่เราดาวน์โหลดนะครับมันจะมีอยู่ สอง จุดก็คือมุมบนด้านขวานะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับสองที่นะครับท่านผู้ชมจะดาวน์โหลดตรงไหนก็ได้นะครับ อย่างของผมผมก็จะเลือกดาวน์โหลดตรงตรงกลางตรงนี้นะครับ คลิกซ้ายเข้าไปเลยนะครับ รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ มันก็จะขึ้นมาให้เลือกว่าท่านผู้ชมเนี่ยจะเซฟไว้ตรงไหนนั่นเองนะครับ ของหลาย ๆ เครื่องของหลาย ๆ ท่านเนี่ยคงหน้าตาไม่เหมือนผมนะครับ ของผมเนี่ยใช้โปรแกรมช่วยดาวน์โหลดอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าของท่านไหนที่ไม่ได้ใช้โปรแกรมช่วยดาวน์โหลดเนี่ยมันก็จะขึ้นมาเหมือนกัน แล้วก็มันจะถามว่าท่านจะเซฟไว้ตรงไหนนะครับ จากนั้นนะครับให้ท่านเลือกที่เซฟนั่นเอง อย่างผมผมจะเลือกที่เซฟไว้ตรงหน้าจอเดสก์ท็อปเลยนะครับ เพราะว่าง่ายต่อการติดตั้งนะครับ เดี๋ยวติดตั้งเสร็จก็ลบทิ้งไปนะครับสำหรับตัว install นะฮะ เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็แค่เลือกเดสก์ท็อปจากนั้นก็กดเซฟนะครับ ก็กด start download นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้นะครับไฟล์ติดตั้งเนี่ยมันก็จะมาอยู่หน้าจอเดสก์ท็อปเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะโอเค จากนั้นนะครับทีนี้เรามาดูวิธีการติดตั้งกันนะครับ ขั้นแรกเลยให้ท่านผู้ชมนะครับดับเบิลคลิกนะครับตัว install นะครับ จากนั้นนะครับให้โปรแกรมเนี่ยมันโหลดให้เสร็จเลยนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ จะโหลดเร็วโหลดโหลดเร็วโหลดช้านะมันอยู่ที่สเปคเครื่องของแต่ละท่านนั่นเองนะครับ เครื่องไหนที่แรงหน่อยก็แป๊บเดียวนะครับ แต่ว่าเครื่องไหนที่ อาจจะช้านิดนึงก็อาจจะรอใช้เวลานิดนึงนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเครื่องของท่านผู้ชมเนี่ยขึ้นหน้าตาเหมือนผมแบบนี้นะครับ แสดงว่าติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็แค่กด confirm ไป นะครับ แล้วก็รอโปรแกรมมันเด้งขึ้นมาแค่นั้นนะครับอ่ะเพียงเท่านี้นะครับ ท่านผู้ชมก็จะติดตั้งโปรแกรม CapCut PC เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับ ก็ถ้าชอบฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของผมด้วย แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนอะไรเกี่ยวกับ CapCut ก็อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปละครับ